เตือนใครพบอาการเจ็บป่วยหรือสิ่งผิดปกติเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับร่างกายอย่าชะล่าใจระวังอันตรายต่อชีวิตอย่างเคสอุทาหรณ์ของนาตาลีสาวนิวยอร์กคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาพบว่านิ้วกลางของเธอมีอาการบวมไม่สามารถขยับนิ้วยังอธิบายสาเหตุไม่ได้โดยเธอคิดว่ามันเป็นเพียงกระดูกหักเวลาผ่านไป2เดือนนิ้วบวมมากขึ้นกว่าเดิมและมีก้อนเนื้อปรากฏขึ้นจนรู้สึกเจ็บปวดเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเพื่อตรวจแพทย์ทำการรักษาให้ยาไอบูโพรเฟนแก่เธอก่อนทำการเอ็กซเรย์เพื่อดูสาเหตุและพบรอยแตกเล็กๆบนนิ้วจึงแนะนำให้เธอไปพบศัลยแพทย์กระดูกและข้อเพื่อทำการสแกน MRI จากนั้นผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้องอกที่มือแนะนำให้เธอเข้ารับการตรวจชิ้นเนื้อแบบเปิดโดยแพทย์จะตัดชิ้นเนื้อบริเวณนิ้วเพื่อทดสอบก่อนได้รับข่าวร้ายว่านิ้วที่หักของเธอจริงๆแล้วเป็นเนื้องอกที่เติบโตอย่างรวดเร็วหรือที่เรียกว่าเนื้องอกข้อต่อหรือ TGCT จัดเป็นกลุ่มเนื้องอกหายากแพทย์ไม่ทราบสาเหตุว่าอะไรทำให้เกิดเนื้องอกตั้งแต่แรกทำให้เธอต้องอดทนต่อการรักษาด้วยเคมีบำบัดเป็นเวลา7เดือนโดยหวังว่าจะทำให้เนื้องอกมีขนาดเล็กลงแต่สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นมากนักเธอมีอาการมือบวมและดำคล้ำ ก่อนสุดท้ายจะพบว่าไม่สามารถรักษาได้แพทย์จึงจำเป็นต้องตัดนิ้วออกค่ะ